หนึ่งสองสามสี่ห้าขอโทษขออภัยนะครับนึกว่าจะมีแต่ข้างล่างนะครับ ข้างบนนี้หนูน้อยนะครับนักเรียนนะครับนี่มาใส่บาตรนะครับนี่ สงสัยจะเป็นโรงเรียน วัดเวฬุวันบ้านไผ่ใหญ่นี้นะครับนี่ เด้อนะครับ มาสองสามปีก่อนยังตัวเล็กๆอยู่นะครับตอนนี้ตัวโตแล้วนะครับเนี่ย เด้อนะครับ โอ้เยอะเลยนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ ขาดช่วงไปนะครับนี่ นี่นะครับนี่ หนูน้อยนะครับมาใส่บาตรอยู่ที่นี่นะครับ ขอโทษขออภัยนะครับว่าจะถ่ายภาพให้ได้เห็นหมดนะครับนี่
อ้าวทำไมพระองค์นั้นเขาไม่ใส่บาตร
เขามาถ่ายรูป อยู่ชั้นไหนครับเนี่ย
ปสอง
ปสอง นะครับนักเรียนชั้นปสองนะครับนี่ นี่นะครับนี่ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ข้างบนนี้จะเป็นนักเรียนนะครับของ โรงเรียน เวฬุวันวิทยานะครับไม่รู้พูดถูกหรือเปล่านะครับ นี่นะครับนี่ รอใส่บาตรคณะสงฆ์อยู่ตรงนี้นะครับนี่ มาถ่ายรูปเด้ออยู่ชั้นไหนเนี่ยปสองปสองหรืออนุบาลสองครับเนี่ยปสองขออนุญาตถ่ายภาพเด้อปไหนเนี่ย
ปห้า
ปห้านะครับนี่นะครับ จะถามว่าปไหนก็คงจะไม่กล้าถามแล้วนะครับเนี่ย
<laughs> มาไปมาไป
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนะครับเนี่ย เดี๋ยวเปิดบาตรก่อนคุณยาย เอาใส่
ภาพทั้งอยากเปิด
จะเอาทุกอย่างเลยเนาะ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้ออายุยืนยาวร้อยยี่สิบปีร้อยยี่สิบปีเด้อ สาธุสาธุ เอา <laughs> ปีหน้ามาถ่ายรูปกับสิบ่พ้อกันเนาะอยู่บ่ดนเนาะ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ อายุยืนยาวร้อยยี่สิบปีร้อยยี่สิบปี สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ สาธุสาธุ
หาหมื่นปี นั่งกินมันยัง
<laughs> อันหมื่นปีเนี่ยมันเว้าประสดกันนั่นซื่อดอก นางฟ้าตัวน้อยนี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
วินนี่ค่ะ
นางฟ้าตัวน้อยเสื้อลายนะครับนี่ อู้เก่งจังเลย
ค่ะ
สาธุสาธุพระเอกนะครับเนี่ย
นุ่มเดียวเลยเลยก็น้องเด้อ
อยู่ชั้นไหนครับเนี่ย
ชั้นหกค่ะ
ปหก
จกใจอยู่
อืมสาธุสาธุ อยู่ชั้นไหนครับเนี่ย ทำไมมีลายแล้วนี่ตัวเล็กๆนี่หือ
แล้ว
สาธุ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  สาธุสาธุ